วันนั้น
ถ้าแกล้งหนูนะคืนนี้ไม่ต้องเจอกันนะ กูก็พูด
ทุกคน
หรือเรามีคนกลางที่กินมาชิมด้วยไหมครับ
คือหนูกินอีกเหรอไม่ใช่ค่ะพี่ปู
คือ คือวันนี้กี่
ไม่ถ้าเกิดว่า
พรุ่งนี้หนูไปวัดเช้าหนูพีแตกค่ะ
หนู ตัดสินปุ๊บแล้วไม่ถูกใจหนูเขาก็ต้องถูกทำโทษไงคะ
พี่พีทบอกผิดนะคะ
เออ
บุ๋ม
รสชาติของหนูอะ
บุ๋มชอบกินใส่ปลาร้าเยอะๆพริกเยอะ
ผิดค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยอ่ะ
ๆทุกคนบุ๋มชอบกินแบบไหนหรอ
คนในเนี้ยเขายังรู้เลยว่าผมตามตลอด
เขารู้เขารู้ ตามตลอดทุกคนใบ้หน่อยสิ
ผมพูดหน้าไหลบ่อยมากนะคะ
ไม่เค็มมีคนเขียนไม่
จริง
ใช่
เค็ม
ใครชื่ออะไรอ่ะคุณหมอ
เออ
คนนี้มันแฟนพันธุ์แท้จริง
คิว
อ๋ออีคิว
คิว
มีคนมาช่วยพี่พีทแล้ว
โหอีคิว
เปรี้ยวหวานนะผม
ใช่หนูไม่กินเค็ม
เออเขารู้อ่ะนั้นอ่ะ
รู้ก็แย่แล้ว
เราเริ่มเลยดีกว่า
มา
เอาละ
เออ
จริงๆเราเราควรจะให้แขกที่มาเยือนเราตำก่อน
ครับผม อ่ะทีละคนเหรอครับหรือว่า
จะจริงเหรอเราจะตำพร้อมกันเลยเหรอ
ไปเลย
ใช่
ครับคุณหมอ
ได้ครับผม
มันอาจจะไม่งามเท่าไหร่แต่ว่าได้ครับมา ทุกคนปลาร้ามันใส่ทีละกี่กี่ช้อนนะ
เรามีบอกได้ไหมคะ เรามีบอกได้ไหม
รู้ไหมครับ
เครื่องครบแล้วพี่ปู น้ำตาลอยู่ตรงนั้นค่ะ
กะปิอ่ะพี่พี่จุ๋ม
กะปิกะปิก็อยู่ในนั้นค่ะ มีเหรอ
เดี๋ยวขอไปล้างมือทำอาหารให้ แน่นอน
มีปูแล้ว
พี่จุ๋มไม่มี ไม่มีกะปิ
ไม่มีกะปิ อันนี้ถั่วตัด
อ๋อ
อันนี้น้ำตาลแล้วก็ปู
เอ้ยปกติใส่กระเทียมไหมครับหรือว่า
อ๋อบ้านนี้ไม่ใส่กระเทียม
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
พี่จุ๋มมีกระเทียมปะ
ล้างมือตรงไหน
มีเราไม่ใส่กระเทียม มีกระเทียม
พี่จุ๋มไม่ใส่กระเทียมนะ
เผื่อเขาอยากกิน
ขอละ
ห้องน้ำอยู่นี่นะใครจะเข้าเข้าได้เลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะเข้าได้นะครับ พี่ปูแก้มผมไม่กินกระเทียม
ทำคู่เขากินไง
เขามีอีกคู่หนึ่งค่ะ เขารู้เขารู้บุ๋มต้องให้
รู้สิ
เขา
คะแนน
เห็นไหม
ได้ยินเมื่อกี้
บุ๋มต้องให้คะแนนนะเขารู้
ทุกคน
ลืม
มีคนถามหามีขนมอยู่ข้างหลังกล้องครับ
เอาช้อนเอาช้อนไว้ตัก ช้อนจิ๋วไว้ตัก
เดี๋ยวนะทุกคน มีอะไรอยากจะ แบบให้ข้อมูลก่อนที่เราจะตำไหม ก่อนก่อนที่จะตำไหมขอนิดนึงได้ไหมครับ ใส่น้ำมะขาม ใช่ไหมมา
แต่น้ำมะขามหมด ใส่น้ำส้มสายชูเอา
มันใช่เหรอ ขอเปิดเพลงคลอไปด้วยนะคะ
ได้เลยครับพี่ปูอยาก
จะได้ไม่เหงา
เอาเอาเพลงแบบส้มตำสิ
ทำอะไรทำได้เลยเชิญตามสบาย
ได้ได้พี่
คือเรามีตัวช่วยไหมคะ เรามีตัวช่วยไหม พี่ปู
ใครเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยว
มันมีตัวช่วยแบบบอกได้แต่ว่าแค่บอกว่าใส่อะไรอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ไหมใคร
คือเขา
บอกได้แค่กี่อย่าง
ไม่รู้ถาม
ไม่ไม่เขาทำเป็น
ผมเขามั่นใจอ่ะ
กินเองนะ ให้เขาตามพร้อมกันเลยเหรอคะ
จะใส่อะไรบ้าง
ดีไหมถือว่า
จะใส่ใส่อะไรบ้าง
อ่ะตามพร้อมกัน
เออ
ได้ ได้เลยครับ โอเค
ไม่เค็มเปรี้ยวเปรี้ยว
รู้นี่ทำสิ
ได้เลยครับ
อย่าลอกข้อสอบเขานะคะพี่อีท
ขอดูก่อน
เยอะไปแล้ว
พี่หมอทำไม
ไปละ ดู
เข้ามาตรงกลางหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวมันนี่ต้องเอาอันนี้ลองค่ะ อ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วที่พี่พีทตำนะคะ ตอนนี้ทุกคนเผื่อใครไม่เห็นนะคะ เห็นไม่ทันนะคะ เขากำลังตำมะเขือเทศอยู่ค่ะ
ผม ผมต้องไปพากแล้วแหละ
ก็ถึงบอกตำเป็นตำเลยจ้า
ไม่ก็มะเขือเทศมันจะได้เปรี้ยวไง
อย่าลอกข้อสอบเขาพี่พีท
ไม่หรอก
เออเออเออ เข้ากับบรรยากาศมาก
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่เขาบอกวิธีตำอยู่เนี่ย ฟังฟังเพลง
ฟังเพลงฟังเพลงเพลง
เออเออ สับเฉาะเฉาะ ผม
มะนาวมาแล้ว
มะนาวมาแล้ว ไม่มีน้ำอ่ะ โอ๊ย มีคนหั่นพริกด้วย
ล่าสุด ล่าสุดวันนี้ พริกสด
สูตรใหม่ครับสูตรใหม่
ตามพริกไปแล้วตอนนี้เขาหั่นพริกสดต่อค่ะเดี๋ยวหนูพากให้มาแล้วว่าเดี๋ยวพากให้ว่าตอนนี้อ่ะฝั่งนี้นะคะหลังจากตำโอ๊ยยินดีด้วยค่ะคุณได้เปลือกมะนาวลงไปฉ่ำ
เออเออ ผมผม
โอ้ยมีหนมยินดีกับมีหนม
พิษ พิษไม่เอาเปลือกมะนาวใส่ลงไป
ยินดีด้วยค่ะ คุณได้กินน้ำมะเขือเทศใส่พริก ต่อไปอ่ะหักถั่วฝักยาวแล้วอ่า
อ่า
ทางด้านนี้ฝักยาวถั่วฝักยาวยาวจริง
อืม
อ่า
อ่า
มาละ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวจะพาต่อพี่พีลอกข้อสอบเขานะ
อะไรนะ
ยังลอกข้อสอบเขาอยู่
อันนี้คืออะไรนะ
กะปิค่ะ
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาอันนี้ปลาน้ำปลาร้าน้ำปลา อ่ะมีวิเคราะห์มีวิเคราะห์
ขอขออนุญาตเขียนมา ฝั่งนี้ได้ไหมคะ
ฮะหรอพี่ปูเนี่ยมันใกล้อยู่
อย่าได้อยู่เห็นอยู่ครับ
ได้อยู่ซูมไม่ได้กล้องนี้มันซูมไม่ได้ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
มีคนพากให้แล้ว
อันนี้ชูชูจิตนะพิกซี่
ผงนัวครับ
อ่า ผมร่วงแน่ตอนเนี้ย
เขาอาจจะเข้าใจว่าเป็นน้ำตาลทรายหรือเปล่า
รับรองว่าแซ่บ
แซ่บเลยครับผม
แซ่บแน่นอน
มันหวาน
น้ำตาลมาแล้ว
อู้
โอ้
ไปเลย
รับรองว่าเค็ม มาละมาละ
อ่า
มาละนั่นฝั่งนั้นแฟนชอบกินหวานเอามา
คือ คือ คืออย่างนี้ทุกคนจะบอกว่า มันต้องเป็นส้มตำนั่นแหละเพราะเราจะใส่ทุกอย่างบนโต๊ะนี้ลงไปในครกนี้จริงๆ
อ่าอันนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ
อันนี้น้ำตาลนะครับอ่า โอเค
ชอบหวานใช่ไหมครับ เยอะๆก็ได้นะครับ
บีบๆเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นปลาร้าลอยหนักมาก จากโคกเนี้ย โคกเนี้ยกลิ่นปลาร้าแรงมาก
จะได้นัวๆครับ
มีปูด้วยนะมีปูด้วยนะ
อะไรลง ลงไปแล้ว เอาอีกไหมล่ะ อ่า
อ่ะเด็ดถั่วฝักเออ
อ่า
ความเท่าไม่มีอยู่จริง
เห็นไหม
หนูไม่กิน
ใส่ อันนี้ใส่ปะ ใส่แค่ปูอะ ไม่เอาไม่เอาเลย จะได้ไหมเนาะ
คำว่าไม่เอา
อันนี้ชิมได้ไหมครับ
อ่ะช้อนชิมค่ะ
คำว่าไม่เอาคือไม่เอาทั้งครกเลย
ชึบ
กินไม่ได้
อืมเปรี้ยวจี๊ดเลยครับ
น้ำปลาไงน้ำปลา เราอย่าไปช่วยเหลือเขาเอาตัวเองให้รอดก่อน เราไม่ต้องช่วยเหลือเขาเราเอาตัวเองให้รอดพีทพีทตำอะไรลูก พีท
เอาเค็มไหม เค็มกับหวาน
ห้ามเปรี้ยว
นี่ไง
โอ้โหเขาไปถึงไหน
เราต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอ
พี่พีทหนูไม่ใส่
อ้าวไม่ใส่ มันก็ดูครบแล้วนะจากทุกอย่างที่มีบนโต๊ะ
ชิม
โอ้แต่
อ่ะพี่พีทชิมของตัวเองเรารู้จะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง โทษนะมันจะเอาความเค็มจากไหนเหรอ พี่จบเอาน้ำให้เขาหน่อย
จะ ใส่เส้นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งแห้งเอาไหม
น้ำน้ำที่มันต้องเขา
มัน มันไม่แย่นะมันอาจจะเป็นเพราะผมไม่กินเผ็ดหรือเปล่า
อ่า จะรอดไหมเนาะ
ขอบคุณครับ
ลองชิมดูก่อนค่ะเผื่อจะต้องการน้ำ
อืม
เอาแล้วมะละกอลงไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ฮะมันเค็มปลาร้าอยู่แล้วนะ นิดนึง เราชิมไหม มาเร็วต้องชิม มันก็เผ็ดๆอยู่นะ
ชิมได้หรือยังคะ อุ้ยมันเยอะเกิน
อยู่ดีๆ เห็นแล้วสิ้นหวัง สิ้นหวังเลยเหรอต้องใช้คำว่าสิ้นหวัง
แววตาห่อเหี่ยว
ทุกคนเห็นพี่พีตำแล้วทุกคนบอกว่าสิ้นหวัง
ขอจานหน่อยครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวใส่จานก่อนไหม
โอเคใส่จานครับ
สงสารผมอ่ะ
น้ำลายกระเด็น พี่พีทหนูไม่กิน
ไม่ได้เขาตั้งใจทำไม
อ่ะพี่พีทชิมเองอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมด้วยกัน เราจะกินด้วยกัน ร่วมสาบานจานเดียวกัน มันดูดีมากจริง
เฮ้ย
เหมือนตำเออเหมือนตำไทยอยู่นะ
เฮ้ยดูดีนะ
ๆคือ ไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าอารมณ์แบบเปิดร้านได้เลย
มะเขือแบบ
น้ำมะเขือเทศจ้า
เราคือเราตำทุกอย่างกำลังพอดีครับ
ใส่น้ำไหม
ใส่ใส่นิดนึงให้มันมีแบบ
อ่ามา คือ
โชคดีนะ
คือกรุณามา
เดี๋ยวไปชิมให้ก่อนชิมให้ก่อน
โชคดีนะจ๊ะหนู
เธอชิมยัง
ชิมแล้ว
ขออีกหนึ่งทีเพื่อความแน่ใจ
อ่า อาจจะได้อยู่
มือสั่นอะ
เธอได้
มีกรรมการตัดสิน
ต้องให้
เจ้าของเจ้าของเออเจ้าของ
แต่ให้เจ้าของเจ้าของแบรนด์มาลองชิมดีกว่าครับผม
คุณเจ้าของแบรนด์มาเป็นกรรมการตัดสินค่ะ
อ่า
เป็นไงคะ
แต่ถูกแต่ถูกไม่ถูก
หวานเนี่ย
อะไรวะ
หนูว่าให้ผู้จัดการพี่ปูดีกว่าค่ะ
ให้ ให้พี่ปูให้พี่ปู
อ่า
ไม่ได้ค่ะคุณต้องมาเพราะคุณเป็นเดี๋ยวพี่เข้าข้าง
หนูพูดให้เหรอปะ
ไม่ได้
อันเนี้ยไม่มันไม่ใช่
ยอมแพ้อันพี่พีท
ลองลองชิมนี่ไหมครับ
อันนี้มันเรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้
อยากให้ใครต้องไปชิมเลยใช่ไหมบุ๋ม
อย่าทรมานตัวกันเลย ปล่อยไปให้เป็นแบบ
อันเนี้ย เผ็ดไปหน่อยสำหรับเขาแต่ว่าก็ได้อย่างอื่นได้หมดยกเว้นเผ็ด
เอาเหรอ
อันนี้ความเป็นส้มตำ อันนี้อร่อยนะ ทำเล่นนะ
เออ
จริงเหรอ มันอาจเพราะว่าเขาไม่ใส่ปลาร้าหรือเปล่า
พี่ใส่แต่มะเขือเทศ กับพริก
มันมีเท่านี้
อร่อย
อ่าเรารู้แล้วว่าใคร
พูดจริงๆพี่ปูพี่ปูชิม
บุ๋มเรารู้แล้วว่าใครเป็นผู้แพ้
ชิมแค่นี้พอ อันนี้อย่าชิม
ของวันนี้
จริงๆอ่ะถ้าผมไม่ใส่พริกลงไปเยอะขนาดนั้นผมว่ามันอร่อย
ทุกคนคะให้ทำโทษอะไรกับผู้แพ้คะ
พีทลูก พีทไม่ใส่อะไรเลย พวกของที่มีรสชาติ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลองลองให้กรรมการตัดสินแล้วกันเอาบุ๋มพี่ปู พี่ปูครับ
พี่ปูไก่ไปกับทอดไปแล้ว
มันหน้าตาเหมือนส้มตำเอางี้ดีกว่า
เหมือนตำไทยเลยค่ะพี่พีท
มันคือมะละ มันคือมะละกอใส่มะเขือเทศเนาะ
อืม
อยากคายอ่ะ
หนูขอชิมได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วจะรู้
หนูสงสัย
ว่ามันคืออะไรมัน
ลองดูเลย
มันคือตำ
ขออ่ะ
หน้าหน้าพี่ปูก็เหมือนมีขนมนั่นแหละ เราไม่อยู่ในกล้องแต่หน้าเหมือนกันเลย
เขียวมาก
เหม็นเขียวมาก
ใช่เหรอ
เขียวมากค่ะ เขียว
มะเขือเทศ ขึ้นมาเลย เขาตำมะเขือเทศค่ะไม่ได้ตำมะละกอทุกคน ฮะแต่ของหมอบุ๊กอร่อย
ใช่ของหมออร่อย
จริงเหรอ
อุ้ยขอโทษ
ของ
เศร้าเลย
ยอมรับความจริงค่ะลูก พี่พีทหนูอยากจะเข้าข้างนะแต่มันไม่ได้มันแย่มาก
บุ๋มบอกชอบเผ็ดเผ็ดอ่ะ
ตัว
ตัวตัดสิน
ชิมของพี่พีทพี่พีทไม่เคยตำส้มตำมาก่อน
ตัวพี่ จานแรกในชีวิต
ตอนพี่พีทกินได้ไหม
แล้วคน
ขอคำเดี๋ยวนะขอคำวิจารณ์แบบ